เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองสงขลาเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะอีซูซุสี่ประตูสีบรอนทองทะเบียนกขสองพันยี่สิบสามเบตงเสียหลักชนแท่นปูนใต้สะพานยูเทิร์นเกือกม้าบริเวณบ้านน้ำกระจายถนนลพบุรีราเมศวรอำเภอเมืองสงขลาส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสี่รายประกอบด้วยนายดาบตำรวจอิบรอฮีม ดารอฮิงอายุประมาณ ห้าสิบ ปีผบหมู่ปสถานีตำรวจภูธรเบตงจังหวัดยะลาซึ่งเป็นผู้ขับขี่พร้อมภรรยาและลูกชายลูกสาว จากการตรวจสอบพบว่านายดาบตำรวจอิบรอฮีมและภรรยาหมดสติเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งทำ ซี พี อาร์ ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลาส่วนลูกชายและลูกสาวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเบื้องต้นธราบอกว่านายดาบตำรวจอิบรอฮีมเดินทางมาจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลาและไปรับลูกที่อำเภอหาดใหญ่ก่อนจะขับรถกลับบ้านแต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถเกิดเสียหลักพุ่งชนแท่นปูนใต้สะพานอย่างแรงจนหมดสติไปพร้อมกับภรรยาส่วนลูกสาวลูกชายปีนออกจากรถมายืนโบกมือขอความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวแจ้งว่านายดาบตำรวจอิบรอฮีมและภรรยาได้เสียชีวิตลงแล้วที่โรงพยาบาลสร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่ญาติและผู้บังคับบัญชาตลอดจนเพื่อนตำรวจด้วยกันเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสงขลาจะสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ให้แน่ชัดต่อไป